จำปาดะไม่ใช่ขนุน แต่จำไว้นะ จำปาดะคือสินค้า จี ไอ จังหวัดสตูล วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสวนไปเก็บจำปาดะจากต้น ซึ่งจำปาดะเนี่ยเป็นของดีจังหวัดสตูล และได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นสินค้า จี ไอ ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น มาถึงสวนแล้วก็คุยกับบังหลีมเจ้าของสวนจำปาดะหน่อยครับ
จริงๆแล้วโลกจำปาดะอยู่ทำสายพันธุ์จำปาดะที่เน้นหลักคือจำปาดะคนสตูลเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ตลาดเขานิยมมาก
มาถึงที่นี่แล้วก็พลาดไม่ได้นะครับ ผมขอเก็บจำปาดะและผ่ากินสดๆสักหน่อย
จำปาดะหอมมากๆเลยครับ แล้วมันฉีกเนื้อแล้วมันเป็นอย่างนี้มันไม่เละนะ โหสุดยอดมากเม็ดนิดเดียวเอง ซึ่งเม็ดของมันเนี่ยสามารถเอาไปต้มกินได้อีกนะครับ อืมอร่อยมากครับ สมกับเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดสตูลมากเลยครับ
สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านรู้มากๆเลยก็คือคนสตูลเนี่ยมักจะปลูกสิ่งที่ตัวเองอยากกิน เหลือและค่อยขาย ทำให้มีจำปาดะของสตูลออกสู่ท้องตลาดไม่มากเท่าไหร่ แต่ผมยืนยันได้ว่าจำปาดะของสตูลเนี่ยมีรสชาติหวานอร่อย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแน่นอนครับ นอกจากนี้จำปาดะที่สตูลเนี่ยยังมีหลายสายพันธุ์ เช่น พันธุ์สตูลสีทอง พันธุ์น้ำดอกไม้ พันธุ์ทองเกษตร พันธุ์ดอกโดน พันธุ์วังทอง และพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีความอร่อยที่แตกต่างกันไป ยังไงก็เชิญทุกคนมาลิ้มลองจำปาดะสินค้า จี ไอ ของดีจังหวัดสตูลกันนะครับ รับรองว่าร่อยอย่างแรง